มาถึง Home Choice ที่ สอง สุดทางเราในวันนี้ครับ กับโครงการบนถนนพระรามสองครับ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างอยู่รอบๆตัวคุณ ที่ที่คุณสามารถมีความสุขที่ใหญ่กว่าครับ เพราะว่าที่นี่คือ แกรนด์ วิสดอม ท่าข้าม สิบหก ใหญ่แค่ไหน พร้อมแล้วไปดูกันเลย มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณอยากได้ความสุขที่ใหญ่กว่า แล้วก็ต้องมาอยู่ที่นี่ครับ แกรนด์ วิสดอม ท่าข้าม สิบหก ครับ และตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการพี่ตีของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแอนดี้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับ วันนี้เดี๋ยวเราสองคนจะพาคุณมาดูนะครับ เป็นบ้านที่ผมบอกเลยคุ้มค่ากับทุกบาทที่คุณใส่เข้ามา
คุ้มมากๆครับเพราะว่าโครงการเรานะครับเป็นโครงการที่ขนาด ห้าจุดห้า ไร่แต่ว่าเนื้อที่ในตัวบ้านที่เราให้นี่ครับใหญ่มากๆในตัวบ้านตัวอย่างตัวนี้ครับที่คุณผู้ชมดูอยู่ก็คือหน้าบ้าน
ครับผม อืม
ห้าจุดห้า เมตร
ครับ
ครับเนื้อที่ใช้สอยของบ้านสูงถึงสองร้อยตารางเมตรนะครับ
สองร้อย ตารางเมตร คุณดูซิว่ากว้างแค่ไหน
ครับ
และสำคัญที่สุดก็คือคอนเซ็ปต์ที่นี่คือดูแบบว่าเขาเรียกว่าจับต้อง
จับต้องได้ครับ
ได้อย่างสบายมากเลยทีเดียว
ของเราคอนเซปต์ที่นี่นะครับความสุขที่ใหญ่กว่าแต่ฟังก์ชันเราให้เหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะครับประตูทางเข้าเราครับใช้ความโอโถงขนาดนี้เลยครับ
อืม โอ้โห ใหญ่มาก
กว้างครับประตูเป็นอลูมิเนียมอบลายไม้แล้วก็ในส่วนของฝ้า
ครับ
drop นี่นะครับซึ่งที่เราเห็นตรงนี้เราให้กับลูกบ้านทุกหลังเลยนะครับ
คุณ drop ฝ้าให้เราด้วยเหรอโอ
ให้เลยครับพร้อมไฟ chandelier ตัวนี้นะครับเรามีให้สองจุดในบ้านรวมถึงกระเบื้องพื้นที่คุณ
้ ครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยเห็นไหม
ที่เห็นนะครับนี่เกรดเดียวกับโรงแรมเลยนะครับซึ่งเราปูแกรนิโต้แบบนี้สามชั้นเลยทั้งหลังเลยนะครับที่เราให้ให้ทั้งหลังเลยครับ
โอ้โห ครับ ให้ทั้งหลังเลย เดี๋ยวถามตีก่อนโดยรวมของบ้านของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิต
ครับ มีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดยูนิตครับผมก็แบ่งเป็นสอง
อืม
type ห้าจุดห้า
ครับ
เมตรกับห้า เมตรโดยบ้านที่เราอยู่นี่คือ
อืม
ห้าจุดห้า เมตรมีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำครับผม
สามห้องน้ำก็มาถึงตรงนี้ก็เป็นส่วนของด้านหลังก็คือจะเป็น
ครับ
kitchen
ใช่ครับมี kitchen ในตัวบ้านนี่ครับ
ครับแล้วก็มี
ครับผม
dining table อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของ นะฮะ
อันนี้ครับส่วนต่อเติมข้างหลังเป็นครัวเป็นอย่างนี้ครับสามารถในอนาคต
อ่า
คนรักบ้านสามารถต่อเติมครัวได้ที่ extra ของโครงการเราจริงๆนะครับคือเรามีลงเสาเข็มหลังบ้านคือคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับต่อเติมครัวแล้วจะมีการทรุดหรือว่าน้ำซึม
ไม่มี
ไม่มีแน่นอน
อ่ะไปดูชั้นสองกันดีกว่าครับมา
ครับผม มาต่อกันครับที่ชั้นสองโครงการแกรนด์
ครับ
วิสดอม อ่ะเรามาดูห้อง Master Bedroom นะครับเนื้อที่ห้องนี้นะครับสามสิบตารางเมตรนะครับคุณแอนดี้คือเทียบเท่าคอนโดนี่ผมว่าออกไปทาง
ครับ หนึ่งห้องเลยใหญ่ๆนะ
ใช่ใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับแล้วมีอะไรอีกมีห้องน้ำในตัวไหม
อ่ะ เรามาดูในห้องน้ำในตัวครับคือเมื่อกี้ผมลืมบอกตรงนี้ไปประตูแล้วก็วงกบห้องน้ำเราเป็นอลูมิเนียมนำเข้านะครับ
ว้าว
ซึ่งเราไม่ต้องกังวลเลยว่าประตูจะบวมหรือว่าวงกบจะบิดจากความชื้นในห้องน้ำใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะเป็นอลูมิเนียมเนาะมาดูครับคุณผู้ชม
อ่ะมาดูกันครับ
นี่อันนี้ก็สามารถทำเป็น walk-in closet แบบยาวเอียดถึงนี่เลยนะฮะ
ได้เลยครับ เชิญดูครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่
นี่ นี่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของโครงการแกรนด์ วิสดอม นะครับ
โอ้นี่ต้องแพงน่าดูเลยเนี่ย
ครับผมเพราะว่าให้อย่างนี้ครับทุกหลังเลยครับ
ให้อย่างนี้เลยเหรอ สุดยอดมาก
ครับ เป็นไงบ้างครับคุณแอนดี้สบายไหมครับห้องนี้
สุดยอดมากเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นห้องนอนถูกไหมฮะ
จริงๆแล้วเราเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เราสามารถทำเป็นห้องนอนหรือว่าห้องรับแขกหรือห้องอะไรก็ได้ครับ
อ่าฮะ อ่าโอ้โหใหญ่มากเลยอะ
เนี่ยครับ จริงๆห้องนี้ก็กว้างสำหรับวางเตียง king size ได้อยู่แล้วนะครับอ่าเป็นห้อง home theater แบบที่คุณแอนดี้อยากได้ก็ได้เลยนะ
โอ้โหสบายบือเลยอะ
สูงไหมครับคุณแอนดี้โครงการเราไม่ใช่แค่ใหญ่นะครับเราให้ความสูงด้วยครับเดี๋ยวไปดูที่ห้องชั้นสามต่อครับไป
สูงมากเลยครับ สุดยอด มาเลยครับ นี่เลยโอ้โห
นี่ครับ
นี่ก็ใหญ่อีกแล้วคุณผู้ชมครับ
นี่ครับก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ
อันนี้สักประมาณกี่ตารางเมตรเนี่ย
ห้องนี้น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบห้าตารางเมตรครับ
เท่ากับหนึ่งคอนโด
ประมาณนั้นครับ
ห้องหนึ่งเลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โห และสำคัญก็คือ นี่
เรามี terrace ข้างหน้าด้วยนะครับก็คือสามารถคุณลูกค้าออกไปรับลมข้างนอกได้อ่าครับ
เทควิวได้เลย
คุณแอนดี้ครับคุณแอนดี้อยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับผม
อ๋อครับผม
<laughs> แหม
ห้องนี้ครับเราจัดธีมเหมือนห้องเด็กครับแต่จริงๆผู้ใหญ่ก็นอนได้นะครับเตียง
ครับ
king size ก็วางได้เนี่ยครับ
โอเค โอ้โห ดูจากตรงนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
ครับ
ต้องรีบมาหน่อยครับ ตอนนี้โครงการเราสร้างอยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้สร้างประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเก็บงานสีนิดหน่อยก็จะจบในส่วนของเฟสสองแล้วคือบ้านเราคือสร้างเสร็จพร้อมโอนลูกค้ามาจองปุ๊บทำเรื่องกู้หรือว่าโอนสดก็ได้เลยครับผมผม
อุ้ย ราคาครับ
ราคาเราเริ่มต้นที่ สามจุดสี่เก้า ล้านบาท
แล้วมีอะไรที่แบบว่าเป็นโปรโมชั่นตอนนี้ไหม
มีครับของแถม สิบสอง รายการรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเพียงคุณจองทำสัญญาคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ
และคุณก็ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นี่คือ The Grand Wisdom ท่าข้าม สิบหก ครับ วันนี้ขอบคุณคุณตีมากๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ